เอาละครับบนเวทีนะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดเรียกมาชี้แจงกติกาครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้องแฟนมวยทุกท่านครับได้เวลาดีๆของทุกท่านอีกแล้วนะครับ เรากลับมาเจอกันเหมือนเดิมแล้วครับขอนำทุกท่านมายังสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศสนามกีฬาธูปะเตมีดอนเมืองครับ ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยศึกมวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้ครับอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคมนะครับ อยู่กับผมแล้วก็อาจารย์สมิงขาวแล้วก็มิสเตอร์ป่องครับ เปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้แก้มือล้างตาครับคาใจกันมาจากไฟที่ผ่านมาล่าสุดที่เดอะบาซ่ารัชดาครับยูโรสประวัติเมือง นักชกดาวรุ่งวัย สิบหก ปีจากอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร ซึ่งมีคุณวิบูลย์ประวัติเมืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะมีคุณดีสอประจิตเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับควบคุมดูแลการฟิตซ้อมซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสประวัติเมืองครับ อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ส่วนทางด้านของเด่นหลายแก้วครับศิษย์นายกดำ นักชกวัย ยี่สิบสอง ปีจากดอยเต่าเชียงใหม่ครับ มีนายกคมเดชไอตระกูลนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มีคุณศักดิ์ชัยใจฟูครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์นายกดำครับนี่คือประวัติและก็โปรไฟล์ครับของคู่แรกของการถ่ายทอดสด ของเราในวันนี้ครับสู้กันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับ ทางด้านของเด่นหลายแก้วเคยชนะมาครับที่เดอะบาซ่ารัชดาเมื่อ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนปลายปีที่ผ่านมาครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาละครับติดตามกันดูนะครับแก้มือล้างตาได้หรือไม่ได้หรือว่าจะแค้นหนักกว่าเดิมนะครับ นี่คือรายการของทุกท่านครับมวยดีวิถีไทยครับก้าวสู่ปีที่สิบสี่ ขยับเดินเข้าหานะครับเตะขวาครับเกี่ยวแล้วหมัดขวานี่ถากไปนิดเดียวครับ แม่เปิดฉากตะลุมบอลกันเร็วนะครับหมัดขวาครับ จิ้มซ้ายหมัดขวาไม่ถึงแทงเข่าซ้ายได้แต่ว่าตัวเองเสียหลัก
อ่านะครับ ก็เรียกว่าไม่มีทรงไม่มีตำราแล้วครับขาลุยขาแรกอยู่แล้วครับทางด้านของเด่นหลายแก้วครับ ตอนนี้ที่กำลังขึ้นหม้อนะครับในรายการมวยดีวิถีไทยของเราก็คือเจ้ากระเรียงไทยครับ กอเพชรสุทธิพงศ์นะครับ เอาละครับลุยเลยครับอ่าแกลุยตั้งแต่ยกแรกนาทีแรกครับไม่เผื่อเหลือเผื่อขาดเลยครับทางด้านของเด่นหลายแก้วมามาดิอ่า เอาละครับ คาใจกันมาแบบไหนอย่างไรครับวันนี้ได้ดูกันมาอีกทีหนึ่ง ช่องแปดเสิร์ฟความมันกันจากสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศแห่งนี้ครับคู่ขนานกันไปนะครับกับแอปพรายทีวีครับ
หมัดขวาไม่ถึงนะครับยูโรหมัดขวาขึ้นมาครับเด่นหลายแก้วก็โดนไปหลายแก้วแล้วนี่ครับแม่ไม่บูได้ยังไงครับ ชวนทะเลาะเลยครับตีเข่าซ้าย แล้วก็เสียบซ้ายไปครับขวาขึ้นมาครับยูโร มั่นใจในร่างกายเหลือเกินนะครับเด่นหลายแก้วงัดศอกขวาครับเตะขวาแม่ไม่ถึงครับ
อ้าว คู่นี้ชกในพิกัดน้ำหนักร้อยสองปอนด์นะเล็กๆต่อยน่ารักเลยทีเดียวนะครับอ้าว
หมัดขวาครับและก็ศอกขวาของยูโรเจอเข่าขวาของเด่นหลายแก้ว แม่รีบเหลือเกินครับเด่นหลายแก้วรีบเหลือเกินครับเสียบเข่าซ้ายครับมามาคาใจใช่ไหมเอาให้มันหายคาใจกันไปเลยครับขยับต่อยขวาลำตัวเตะขวาครับโอ้โหนี่อะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ย
อ่านั่นแหละครับไม่ต้องบิ้วเลยครับนั่นแหละครับมาซ้ายหน้ากระแทกเอาไว้ครับ ความเป็นมวยอาจจะยังน้อยเลยครับทางด้านของเด่นลายแก้วแต่ว่าหัวใจดีครับดื้อด้วยครับ นั่นแหละครับถึงตัว ใส่เข้าไปครับ อ่าไม่ต้องเอาทรงเลยครับอย่างนี้เอาอาวุธอย่างเดียวครับโอ้โหเนี่ยครับสิ่งที่ทุกท่านต้องการแหละครับ อ่าไม่ใช่ขึ้นมาก็มายืนเต้นยืนโยกยืนยั่วกันสองยก
เสียบขวาครับเด้งตีด้วยนะครับขวาไปอีกทีหนึ่งกรรมการแยกออกมาครับแยกออกมาอย่างนี้ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งครับ ขยับเย็บซ้ายเย็บซ้ายอ้าวไม่ต้องไปผ่อนไม่ต้องไปผ่อนไหนๆก็ไหนๆแล้วไปให้สุดครับไปให้สุดขยับแม่แข้งซ้ายนี่ไม่ถึงดีครับยูโรโดนขวาครับยูโร
อ่านั่นแหละครับ อึดอยู่แล้วนะครับหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาตามความมันกันต่อครับยกแรกนี่ต้องบอกว่าเกมเปิดแล้วนะครับ
กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับดูภาพช้ากันไปนะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนครับไม่มีท่านไม่มีเรานะครับขอบพระคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์จากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับบุคลากรทรงคุณค่าที่สร้างสรรค์คุณประโยชน์ให้กับวงการมวยมาอย่างมากมายครับด้วยการสนับสนุนมวยหลากหลายรายการนะครับโดยเฉพาะรายการมวยดีวิถีไทยของเรานะครับอยากจะเป็นเจ้าของรถโตโยต้ามีทุกรุ่นนะครับต้องคิดถึงโตโยต้าเคมอเตอร์โทรศัพท์สอบถามที่ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้า
อ่ะมาบนเวทีแหมล้มไปแล้วนะครับ นี่แหละครับจะซื้อรถโตโยต้าแล้วก็ต้องนึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับด้วยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์หรือว่าเฮียเคียมของเรานะครับในเรื่องหัวใจนี่สุดๆเอาลุ้นเลยจากเคมอเตอร์เอามาดูคู่แรกไฟแดงยูโรน้ำเงินเด่นหลายแก้วครับ
อ่ะตามต่อครับยกที่สองครับ เกมนั้นเปิดมาตั้งแต่ยกที่ผ่านมาครับ ยูโรครับเด่นลายแก้วคู่แก้มือล้างตาคาใจกันมาครับ ปลายหน้าขวางหน้าครับอ่าเนี่ยครับเข้าซ้ายยัดเข้าไปครับ โอ้โหพรประเสริฐนินผายแล้วครับกรรมการดาวรุ่งแยกออกมากลางเวที อ่าขยับเดินบ้างครับ ทางด้านของยูโร อ่าครับขยับเดินเข้าไปเด่นลายแก้ว ยกนี้นาทีแรกหันมาต่อยเกมรับครับ อ่ามั่นใจในศักยภาพของตัวเองเหมือนกันแหละครับเตะแข้งซ้ายและดันออกไปครับเป็นมวยขวานะครับมวยขวาด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
เดินต่อนะครับเย็บซ้ายแล้วก็ต่อยขวาตามไปครับจากด้านของเด่นหลายแก้วเจอเข่าขวาของยูโรยูโรก็แม่ มือดูเหมือนจะตั้งตัวติดแต่ก็ยังไม่ปฏิดปะต่อดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเด่นหลายแก้วนี้ไม่ปล่อยให้ยูโรคิดนานนะครับถึงตัวตลอดอ่ามาผ่อนพอมาผ่อนจะเดินเตะเตะไม่โดนครับโดนแข้งซ้ายของเด่นหลายแก้วครับยูโรอ่าซ้ายก็แม่ขวาก็หลุดซ้ายก็หลุดเอ๊ะยังไงครับหลุดคืนเหมือนกันครับหมัดขวาครับของเด่นหลายแก้วเตะแม่แทงเข่าซ้ายศอกซ้าย
อ่านั่นแหละครับ ท่าทางอาจจะไม่สวยนะครับ เด่นหลายแก้วนะครับหันมาต่อยเกมรับให้ทุกคนได้รับรู้แล้วครับ ว่าเขาก็เดินได้ถอยเป็นนะครับเอาละครับดันแล้วครับแข็งแรงมากนะครับเด่นหลายแก้วเด็กจากดอยเต่าแล้วครับจังหวัดเชียงใหม่ลงจากดอยมาอีกครั้งครับวันนี้เอาละครับเดินบ้างแล้วทางด้านของเด่นหลายแก้ว อ่า อ่าหันมาต่อยเกมรับ ยกแรกนี่เดินยกนี้หันมาต่อยเกมรับครับเด่นหลายแก้วมัดหนึ่งสองมาเอาละครับวงในไล่แขนป้ายหน้าขวางหน้าแต่ว่ายังหาเหลี่ยมตีไม่ได้ครับ
จะเป็นทุกอย่างให้แล้วนะครับเป็นมวยบูก็ได้เดี๋ยวครับ เดี๋ยวมาเป็นมวยบุญให้ดูนะครับมีหมัดหนึ่งสองดักเอาไว้ครับหมัดหนึ่งสองครับยูโรโดนแข้งซ้ายของเด่นหลายแก้วเตะขวาไปครับยูโรเจอเข่าขวาของเด่นหลายแก้วครับขวางครับขวางขวางตีเข่าขวาครับแม่ความแข็งแรงครับตอนนี้นี่ถือว่าทางด้านของเด่นหลายแก้วนี่ทำได้ดี
อืมนั่นแหละครับ เด่นหลายแก้ว ตั้งการเอาไว้ถีบซ้ายครับ เนี่ยครับยืนมวยไม่สวยนะครับแต่ว่าอาวุธได้ครับหมัดหนึ่งสองมาครับแล้วก็แข้งขวาตาม ยูโรขยับเดินก็จริงนะครับแต่ว่ายังไม่มีช็อตต่อเนื่อง ยืนมวยสวยทรงมวยดีค่อยๆขยับเข้าไปครับ อ่าเนี่ยครับ โอ้โหแข้งขวาโต้ด้วยแข้งขวาแล้วครับเบรกด้วยแข้งขวาเนี่ยครับขวามาก็ขวาคืนเลยครับ
เอาละครับได้เตะขวานะครับทางด้านของยูโรแล้วก็หมดยกครับ เอาละครับตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับยกที่สามนะครับคู่แรกเปิดหัววันนี้มวยดีวิถีไทยครับยูโรสอประวัติเมืองมุมแดงครับเจอกับเด่นหลายแก้วศิษย์นายกดำน้ำเงิน
เอาละครับสองยกผ่านนะครับ เราได้เห็นเกมรุกแล้วก็เกมรับของทั้งคู่ครับยกแรกเด่นหลายแก้วออกมาชิงเดินครับยกที่ผ่านมาออกมาต่อยเกมรับเอาละครับยกนี้ ลุยต่อครับทางด้านของยูโรครับ ใส่ไม่ยั้งแล้วครับ เด่นหลายแก้วเนี่ยครับตั้งรับจับทางรอโต้รอสวนแล้วครับ อ่าเนี่ยครับแข้งซ้ายอัดเข้าไปครับหนักๆแรงๆครับ โอ้โห ดีเดือดอยู่แล้วครับทางด้านของเด่นหลายแก้ววงในเอาละครับเกาะได้ครับพยายามจะไล่แขนแล้วครับสอดแขนเนี่ยครับกดแขนเอาไว้แต่ว่าเนี่ยครับยังหาเหลี่ยมตีไม่ได้อ่าเด่นหลายแก้วแกดิ้นตีจนได้ครับ
เย็บซ้ายครับ ยูโรก็สู้ดีนะครับไม่ยอมไม่ง่ายเหมือนกันนะครับมีความ กระหายในชัยชนะเช่นเดียวกันนะครับอยากจะแก้มือล้างตาละครับ ศอกขวาของเด่นหลายแก้วครับ แต่ว่าพอเจอขวางนี่สิฮะโอ้โหคอจะหัก แยกออกมาครับ
อ่าขยับเดินต่อครับยูโร ซ้ายนำเข้าไปครับแล้วก็ขวาตามครับ หมัดหนึ่งสองนะครับนี่เป็นเบสิกพื้นๆเลยครับแต่ว่าเนี่ยครับเกาะในดูนะครับ ทางด้านของเด่นหลายแก้วครับเนี่ยครับสามเหลี่ยมมุมระฆังแล้วครับตรงนี้มุมกลางนะครับ ลายแขนขวางหน้าข้อแขนดูเหมือนว่าจะแข็งกว่าด้วยครับ
ดูฮะดูแล้วกดแขนกดแขนเอาไว้เนี่ยครับกำลังแขนเนี่ยครับทำให้ยูโรนี่โอ้ยยัง ยังหัวซุกหัวซุนอยู่ครับตอนนี้โอ้แก้ไขสถานการณ์ยังไม่ได้นะครับใจน่ะสู้แน่นะครับแต่ว่าแม่ กลยุทธ์อย่างอื่นเนี่ยกลายเป็นทางด้านของเด่นหลายแก้วนะครับที่ทำได้ดีครับดักทีบเอาไว้ครับเด่นหลายแก้วเตะพลาดอีกแล้วนะครับยูโรครับ
อ่าแต่ว่ายังเดินอยู่นะครับขยับเดินเข้าไปแข้งขวาสวยครับ
อืม
ออกแข้งขวาได้สองแข้งสามแข้งแล้วนะครับ วงในนี่เกาะได้ก็จริงยังเนี่ยครับยังตีไม่ได้แข้งขวาหมัดขวาหันมาเล่นนอกแล้วครับ
กดแขนกดแขนแล้วตีเข่าครับเตะขวาสูงครับเอาหมัดมาเตะขวามาอ่าบทจะโดนก็โดนครับสับศอกขวาครับอ้าวยูโรขอเข้าเบรกบ้างตีเข่าขวาครับยูโรยูโรยูโรแต่ว่าแม่ตากระแพงแล้วขวางเอาไว้แทงเข่าซ้ายครับพยายามจะงัดศอกครับยูโรตีเข่าขวาครับ น่าตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับเด่นหลายแก้วก็ตีเข่าซ้ายคืนเข่าขวาของยูโรเลยแล้วก็ขวามาซ้ายไปซ้ายคืน
เอาละครับยกระดับเกมขึ้นมาได้ดีครับทางด้านของยูโรครับอ่าเนี่ยครับ บรรยากาศตลาดหลักทรัพย์นี่ตอนนี้เริ่มกลับมาอีกแล้วครับอ่าลุยต่อครับยูโร อ่าชุดนี้เข้าเบรกได้สวยครับเอาละครับหมัดขวาเด่นหลายแก้วครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมากลางตำรารับแทบไม่ทันเหมือนกันนะครับ
อ้าวลุ้นเลยนี่เลยครับยูโรแดงเด่นหลายแก้วต่อยมาเอียงเอียงอีกแล้วยูโรเอียงอีกแล้วเตะมาแซงแซงเสียบไปเสียบไป
ขยับขยับมาเตะขวาครับหมัดหมัดไม่โดน แม่เตะซ้ายครับ และก็ถึงตัวหมดยก
นี่เลยครับมาดูภาพช้าก่อนเลยทีเดียวนะครับไฟแดงยูโรน้ำเงินเด่นหลายแก้วนะครับอย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้าโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับนี่แหละครับเอาลุ้นกันเลยทีเดียวแล้วก็จื่อเจิ้งปู่เซินเจียวหนังคุณสายชนด้วยนะครับเอา
ขอบคุณยากุมารตรากาไก่นะครับโดยแพทย์หญิงณัฐานีทัศนพงศ์ครับอุปกรณ์มวยอาวุธสุดยอดอุปกรณ์มวยที่ออกแบบและผลิตขึ้นโดยคนไทยเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของอาวุธมวยไทยให้แก่นักมวยไทยทุกคนอย่างแท้จริงอุปกรณ์มวยอาวุธอุปกรณ์มวยของคนไทยเพื่อมวยไทย
เอาละครับตามต่อบนเวทียกที่สี่ครับ ผ่านสามยกมาแล้วครับเข้มข้นเร้าใจไม่ผิดหวังนะครับอ่ายกที่ผ่านมาต้นยกกลางยกปลายยก แต่ว่าตอนนี้ทางด้านของยูโรครับ มีขวัญและก็กำลังใจนะครับจากพี่ๆนะครับ ที่อยู่ในสนามมาแล้วครับถึง สามแสน บาทด้วยกันครับเอาละครับอยากได้ต้องทำเอาเองนะครับลุยต่อครับยูโรนั่นแหละครับ ก่อนหน้านี้แม่พอโดนแล้วแกว่งครับ ลุยต่อครับลุยต่อทีมาไว้แม่เนี่ยครับต่อยเกมรับก็เป็นนะครับทางด้านของเด่นหลายแก้วแล้วแข็งแรงแข็งแกร่งมากครับ โดนนี่ไม่มีสะทกสะท้านแล้วครับไม่มีอาการให้เห็นแต่ว่าเนี่ยครับจังหวะที่เขาทำได้เขาก็ฉายเป็นชุดๆเหมือนกันครับ
ลุ้นเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับหลายๆฝ่าย ทั้งชูชีพตรีโภคาด้วยนะนี่แหละครับชูชีพตรีโภคา เอา มาต่อยหน้ามาอีกหมัดหนึ่งยูโรเด็ดเด็ดเออมา ล็อกไว้มา โอ้โหยกคู่แรกวันนี้กระจายกระจาย
หมัดขวาครับจับได้ตีเข่าครับทางด้านของเด่นหลายแก้วครับยูโรเดินนะครับก็เริ่มมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับจากตอนต้นนะครับยูโรแต่ว่าโอ้โดนแข้งซ้ายชมไม่ได้ชมไม่ได้โดนแข้งเลยจับมาตีเข่าซ้ายครับเด่นหลายแก้วพยายามจะงัดศอกขวาครับยูโรครับแทงเข่าขวามาเจอเข่าขวาโต้ครับอ่าแม่ทรงทรงน่ะสวยกว่านะครับยูโรเพียงแต่ว่าต่อยไม่ค่อยจะโดนเตะไม่ค่อยจะโดนแต่ว่าโดนศอกขวาของเด่นหลายแก้ว
อ่านะครับไม่รู้ก๊อกไหนเป็นก๊อกไหนแล้วครับ เด่นหลายแก้วมีหลายก๊อกเหลือเกินนะครับ เอาละครับอ่าถ้าต่อยเกมรับนี่ต้องบอกว่ามีเสียวเลยครับแต่ว่าเนี่ยครับ รุกหรือไม่รุกบุกหรือไม่บุกนะครับขึ้นอยู่กับเจ้าตัวครับแข้งซ้ายนำเข้าไปครับเกาะได้เอาละครับ หมดแล้วครับในช่วงท้ายปลายยกที่สี่นะครับเด่นหลายแก้วจากอมก๋อยเชียงใหม่ พี่น้องแฟนมวยชาวเหนือครับช่วยกันเป็นกำลังใจครับทางด้านของเด่นหลายแก้วเอาละครับยูโรโดนบี้บ้างแล้วครับ อ่า เด่นหลายแก้วเนี่ยครับไม่ถอยให้ทางด้านของยูโรได้ใจแล้วนะครับ อ่ายูโรครับ จะเอาแผนไหนมาสู้เนี่ยครับมัดขวา อาวุธนั้นดีนะครับเพียงแต่ว่าเนี่ยครับ ยังไม่ปฏิติประต่อยังไม่ต่อเนื่องแล้วครับทางด้านของยูโรแล้วมีอาชีพเยอะด้วยครับสามแสนบาทด้วยกันครับ
โอ้โหอาฉีดยาวเลยเอ้าต่อยหน้าไป แม่ยูโรยังเดินตลอดแม่ เด่นหลายแก้วตีนขวามา วันนี้ทั้งอุทัยทัพอาสาดรช้างด้วยนะ แล้วก็นายกอบตเกาะขนุนกำมนาชูสุวรรณก็ลุ้นรายการนี้อยู่ด้วยนะ
เอาละครับเคาะคีบคอมาได้คีบคอมาได้ตีไม่ได้นะครับกรรมการแยกออกมายังเป็นไปได้หมดนะครับ โอกาสที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นลมก่อนก็มีสูงครับแต่เตะขวามาครับโดนหมัดขวาของยูโรครับ เตะไม่โดนแหมแกไปเตะพลาดบ่อยครับยูโรอะแต่ยังสู้อ่าถ้าเกิดยังสู้ก็มีรูชนะเอ้าจับมาตีไม่ถนัดอีกแยกออกมา
อ่านะครับ เอาละครับ หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันกันต่อครับเปิดหัวความมันคู่แรกของเราในวันนี้ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
นี่แหละครับดูภาพช้านิดนึงนี่แหละครับยูโรการเด่นหลายแก้วครับ
พยายามเดินเหมือนเดิมนะครับยูโรครับ เด่นหลายแก้วก็พยายามตอบโต้ให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณครับยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวสำหรับดองเหล้าโดยในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์รวมไปถึงยาดองเหล้าเสือสิบเอ็ดตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายบำรุงโลหิต ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ลูกหมากคุณภาพดีมากแต่ราคาถูกของคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์โดยบริษัทบางกอกออโตพาร์ทจำกัด จิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังครับคุณสายชนชัยพัฒน์สกุลเหลียงเซิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายไม่เป็นสองคลองใจชายโดยบริษัทพลัสเบล่าไทยแลนด์จำกัด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ คอดี้พลัสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทางเช่าผสมมัลติวิตามินตรารอยัลคอดี้พลัสโดยบริษัทรอยัลดีไทยแลนด์จำกัดและก็กาแฟตราคอฟฟี่ฟาร์มโดยบริษัทคอฟฟี่ฟาร์เมอร์ประเทศไทยจำกัดโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หก
เอาละครับไปกันต่อครับ ยกสุดท้ายนะครับสามนาทีสุดท้ายคู่เปิดหัวความมันคู่แรกของมวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้ครับอาทิตย์ที่สิบสองมกราคมนะครับ อ่านะครับ ลุยเหมือนเดิมแล้วครับทางด้านของยูโรครับมัดหนึ่งสองครับ ดูว่าจะพลิกสถานการณ์ได้ไหมครับ ก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับเพราะว่าที่ผ่านมาเจอโจทย์ค่อนข้างที่จะยากครับหมัดเท่านั้นแหละครับหมัดกับศอกครับ ในการที่จะพลิกเกมนะครับ หมัดผีสิงนะครับหมัดพระเจ้าจะมีให้เห็นหรือไม่ครับอ่าเนี่ยครับขวาคอล็อกแขนต้องบอกว่าเหนียวนึบจริงๆนะครับทางด้านของเด่นหลายแก้วครับ
กำลังแก่คงเส้นคงวาดีครับแข็งแรงมากๆนะครับตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับเด่นลายแก้วที่เปิดเกมเข้าหาก่อน เดินก็ได้ถอยก็เป็นนะครับยูโรก็สู้ดีนะครับ ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดหรอกครับเพียงแต่ว่าวันนี้นี่แหม่ทางด้านของเด่นหลายแก้วก็มาดีเหลือเกินครับ ยูโรก็เนี่ยครับหัวจิตหัวใจฮะ ยังส่งเสริมสนับสนุนกันต่อไปได้นะครับคือหัวใจไม่ยอมแพ้แหละครับแม้ว่าจะโดนแต่ก็ไม่ยอมทิ้งตัวครับแล้วก็ยังหาวิธีที่จะจัดการคู่ต่อสู้อยู่ครับจนตอนถึงตอนนี้ก็ยังพยายามอยู่นะครับยูโร
มาแล้วครับน่าติดตามแล้วครับทางด้านของเด่นหลายแก้วยูโรก็ต้องบอกว่าหัวใจนี่สอบผ่านนะครับแต่เด่นหลายแก้วเนี่ยครับทรงแกไม่สวยเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าแข็งแรงมากครับ ดันออกไปครับมั่นใจในศักยภาพของตัวเองครับเด่นหลายแก้วแข้งขวาเนี่ยครับ พยายามจะขวางพยายามจะคาครับพยายามจะโชว์ครับแม่เนี่ยครับ อ่า ในวัยยี่สิบสองปีครับ
แม่ วันนี้ต้องขอบคุณหลายๆฝ่ายนะครับที่ดูรายการนี้แล้วก็มาช่วยกันสนับสนุน ตลอดเลยทีเดียวหลายๆฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุทัยทัพอาสา ต้น ตลาดบางใหญ่สจเอกอธิศักดิ์ แล้วก็สายชนไทยพสกุลจากจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังด้วยนะแล้วก็ที่จะขาดไม่ได้ก็ชูชีพตรีโภคาครับ
ขยับเดินต่อนะครับยูโรครับยังไม่ยอมแพ้ครับ ยังไม่ยอมแพ้ครับแต่ว่าถีบเอาไว้เตะเอาไว้ครับ เด่นหลายแก้วงัดศอกอีกต่างหากแล้วผลักออก แยบซ้ายครับหมัดขวาไม่โดน อาวุธก็เบาลงไปแล้วด้วยนะครับยูโรครับ ในช่วงท้ายๆนะครับคุณผู้ชมครับปีกองเชิดนะครับขอบคุณเพิ่มเติมครับปุ๋ยลิงเศรษฐีสุดยอดปุ๋ยเคมีครับในกระสอบก็มีธาตุอาหารรองอาหารเสริมครบนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สาม สาม ห้า สอง สอง แอนตาซิน แอนตาซินเยลเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารรวมไปถึงข้าวเกรียบกุ้งฟูชิกรอบเต็มร้อยอร่อยเต็มคำครับศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งโดยคุณบุญเจริญยั่งยืน
เอาละครับมาใส่เข้าไปครับยันหยดสุดท้ายแล้วครับอ่าแกสู้ยันหยดสุดท้ายจริงๆครับ ต้องชื่นชมนะครับทางด้านของยูโรสอประวัติเมืองนะครับ เพียงแต่ว่าทางด้านของเด่นลายแก้วครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเคยชนะมาแต่ว่าเนี่ยครับ แข็งแรงแข็งแกร่งมากครับนักชกจากดอยเต่าเชียงใหม่รายนี้ครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีกะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงษ์แหละครับเป็นดาวรุ่งในสังกัดของมวยดีวิถีไทยของเราครับที่ฉายแววทอแสงเปล่งประกายในเวลานี้ครับ รวมคะแนนจากกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับแล้วก็ชูมือครับทางด้านของเด่นหลายแก้วศิษย์นายกดำครับ นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนย้ำแค้นไปอีกครั้งครับ ติดตามผลงานนะครับของเด่นหลายแก้วว่าไฟต่อไปทีมงานของมวยดีวิถีไทยจะขึ้นป้ายให้เจอกับใครครับในเวทนี้พิกัดนี้น้ำหนักนี้นะครับหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับ
มวยดีวิถีไทย